ถ้าพูดถึงกระบะของ Ford ที่มีความดุดันแบบไม่เกรงใจใครเนี่ยทุกคนก็จะนึกถึง Ford Ranger Raptor แต่ถ้าพูดถึงรุ่นคุ้มค่าเนี่ยก็อาจจะเป็น Ford Ranger Wildtrak และนี่ครับผมก็เป็นรุ่นที่อัปเกรดจาก Wildtrak มาเป็น Ford Ranger Stormtrak พร้อมกับชุดตกแต่งแล้วก็เกียร์ใหม่เป็นเกียร์ e-shifter เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันก่อนแล้วทุกคนนี่คำว่า Ranger สีดำครับผมโลโก้ Ford สีดำแล้วก็กระจังหน้าสีดำเฉพาะรุ่น Stormtrak และไฟหน้านะครับผมนี่เป็นรูปตัว C แบบนี้เป็น LED มี Daytime Running Light มาให้ และมีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะ แล้วก็มี AUX มาให้นะครับผมมีเปิดปิดไฟอัตโนมัติด้วย ถือว่าดีมากนะครับผมการตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นสีดำแดงนะครับก็ถือว่าสวยงามแล้วก็ดุดันเลย มาดูข้างๆกันต่อครับผม นี่นะ ซุ้มล้อสีดำมาพร้อมกับนี่ครับผม แม็กเป็นอันนี้เนี่ยเป็นอลลอยนะครับ 20 นิ้ว ตรงกลางเนี่ยมีโลโก้ Ford แล้วเขาจะมีคลิปสีแดงมาด้วย ในส่วนของยางที่เขาให้มาตัวนี้เนี่ยจะเป็นยาง 255 55 R20 นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันบ้างครับ มา ข้างหลังเนี่ยผมว่าดูดุดันจริงๆอ่ะ ไฟท้ายเขาให้มาเป็นแบบ LED แล้วตัวนี้ 4x4 ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวขับ 4 นะครับผม ฝาท้ายเขาไม่ธรรมดานะ เขามีในส่วนของ Easy Lift มาให้ด้วย เวลาเรา ปล่อยตัวฝาท้ายลงมา หรือว่าเรายกกลับขึ้นไปเนี่ยเราจะไม่ต้องใช้แรงเยอะมากนะครับผม แล้วก็ตัวโรนี้ครับผมเราสามารถปรับได้ด้วยคนเดียวเลยสบายๆนี่แค่ดึงงี้ฟืบลากอย่างนี้นะครับผม อันนี้ผมมองว่ามีประโยชน์มาก ตัวนี้เนี่ยก็เราก็สามารถรับพวกของที่แบบมีความยาวได้ หรือว่าใครที่จะใส่พวก rack เก็บของเพิ่มเติมเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถทำได้ครับผม เกือบลืมไปเลย สายแคมปิ้งเนี่ยถูกใจแน่นอน เขามี power outlet มาให้ด้วย มีตัวกันในส่วนของน้ำมาให้นะ ช่องนึงเนี่ยจะสามารถลองปล่อยไฟฟ้ามาได้ที่ 12 โวลต์ อีกช่องนึงเนี่ยปล่อยเป็นไฟฟ้า AC มาได้ 230 โวลต์เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่า ผมว่าใครที่ชอบรถดุๆเนี่ยถูกใจแน่นอน ไปกันครับ นี่มาครับผม ที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้า นี่ทุกคนเรือนไมล์อันนี้เนี่ยคือเด่นเลยเข้ารถมาเนี่ยชอบมาก ตัวนี้เนี่ยเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลด้วย นี่รถกระบะสมัยนี้เรือนไมล์ดิจิตอลแล้วนะครับพวงมาลัยก็เป็นแบบ 3 ก้านนะครับผม multifunction ตัวนี้เนี่ยมีในส่วนของ Cruise Control ที่เป็นแบบ Stop and Go ข้างหน้านี้ก็มีเป็นแบบเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับผมแล้วดูจอดิทุกคนคือแบบจอใหญ่มากอ่ะ อันนี้เนี่ยขนาด 12.4 นิ้วนะ นี่เป็นแบบ touch screen นะครับผมรองรับการเชื่อมต่อ Wireless Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ในส่วนของ Air เนี่ยก็เป็น Air อัตโนมัติ ปรับแยกอิสระซ้ายขวานะครับผมเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการปรับโหมดขับขี่ อันนี้อาจจะเป็นขับ 2 ล้อ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับผมแล้วก็ขับเคลื่อนแบบ 4 low นะอันนี้ ช่องเก็บของก็ถือว่ากว้างนะครับผม เอาจริงๆผมว่าตรงนี้ก็นุ่มด้วยนะเฮ้ยโอเคเว้ยนุ่มสบายเลย ข้างในเนี่ยก็มีช่องจ่ายไฟเป็นช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์มาให้นะครับผมแหมดี คือผมรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันแบบลงตัวไปหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าการขับขี่ที่นุ่มลื่น เครื่องแรง ในเรื่องของเครื่องยนต์ยังไม่ได้บอกทุกคนเลย ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร แล้วก็มีในส่วนของเทอร์โบคู่มาด้วย ให้กำลังแรงม้าที่ 210 แรงม้า และแรงบิดที่ 500 นิวตันเมตร ในเรื่องของการขับขี่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกัน จากที่ผมได้ลองขับมานะ มันเป็นแบบคำว่า next gen จริงๆอ่ะ มันไม่ใช่แบบว่า feeling ว่าเราขับรถกระบะเลยทุกคน มัน feeling เหมือนแบบเราขับรถบ้านเราขับรถปกติเลย ความรู้สึกตอนแบบออกตัวแล้วรถมีการสั่นไม่มีเลยคันนี้ ขับนุ่มๆ เครื่องแรง กดปุ๊บมา คือเรียกได้ว่าถูกใจมากๆ น่าโดนมากๆนะครับผมสำหรับตัว Stormtrak นี้ ผมคิดว่านะ ใครที่กำลังสนใจในส่วนของ Ford Ranger Wildtrak ดูอะทุกคนลองคิดดูนะ เพิ่มตังค์80,000 บาท คุณได้ Stormtrak ชุดแต่งทุกอย่างว่าการขับขี่ทุกอย่าง ผมบอกเลยว่ามันเปลี่ยนโปรไฟล์ไปมากๆ อยากให้ลองมาทดลองขับดูทุกคนไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ ลองไปขับดูลองมาดูรถตัวจริง แล้วผมว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องถูกใจแบบผมแน่นอน และสำหรับการรีวิวรถของผมในวันนี้ ผมคีแกนพันไมค์กับ Auto Variety ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ